สบายดีพี่น้อง ตอนเที่ยงเด้อมื้อนี้โอ้ยมื้อนี้วันหวยออกใช่เลย ตำข้าวเบื่อพี่น้อง โอ้ สิแกงหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง น้องสาวส่งหน่อไม้มาให้หน่อหนึ่งพี่น้องหัก ได้ย้อนเคิงหมอหน่อเดียวไปเบิ่งส่วนประกอบในการแกงหน่อไม้อันแม่น้องสิงห์เลยเนาะอันนี้คือข้าวเบื่อเด้อพี่น้อง ตำผ่านมาเกือบชั่วโมงหนึ่งเลยเด้อนี่ โอ้เบื่อจะได้ ข้าวเบื่อพี่น้องข้นๆ เสียงยัง เฮ็ดกระส่งมาให้พี่น้องอันนี้เฮ็ดโบดอันนี้เฮ็ดนางลมหลวง เฮ็ดหูหนูเฮ็ดเข็มเนาะพี่น้องอันนี้ก็บวบเนาะพี่น้องบวบหอมอันนี้ก็มักอื้อ มักอื้อเด้อพี่น้องว้าเถอะจัดเต็มเด้อมินี่ มักอื้ออันนี้มีผักขะแยงแล้วก็ผักคะเนาะพี่น้องคุณยายซื้อมาให้ เดี๋ยวแม่น้องสิงก็สิไปแกงเลยเนาะพี่น้องของโปรดก็คือ แมงจีนูนเนาะพี่น้องแม่น้องสิงสิ เอาไปใส่หม้อก่อนเนาะพี่น้องเนาะสิแกงใส่เลยร้าน น้องสาวส่งมาให้ทั้งแมงจีนูนทั้งหน่อไม้ทั้งมักม่วงพี่น้องบ่ได้ให้พี่ให้น้องเบิ่งป้าของกินมีแต่ของกินบ้านเฮา ของแซ่บของนัวนะพี่น้องเดี๋ยวแม่น้องสิงสิเอาแมงจีนูนไปใส่หม้อหน่อไม้ว่าได้หลายหน่อยซำใด ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน นี่พี่น้องหน่อไม้หน่อหนึ่งเด้อแต่ว่าอันเป็นแหนงน้อยๆนี่แม่นว่าไปฮักเอาอยู่ข้าง ป้อมไอ้รอบพ่อเพิ่นเนาะพี่น้องเมื่อวานนี่ เห็นแล้วฮักอ่ะ มีเห็ดขอนม่วงนำพี่น้องพี่แดงเก็บให้และแม่น้องสิงก็สิเอาลงไปเลยเด้อพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้แซ่บพี่น้อง เดี๋ยวรอให้น้ำเดือดก่อนเนาะจักหน่อย ขั้นตอนพี่น้อง เอามาอื้อลง ป้าโถหมอใหญ่ มาอื้อกันหน่วยหนึ่งเด้อพี่น้อง โอ้ ของที่ต้องใส่พี่น้อง ของแซ่บของนัว ของหลาย เอามาอื้อเป็นนานสุกเนาะพี่น้อง
บ่ใส่ลูกโดดบ่
ลูกโดดก็ใส่ ตามด้วยเห็ดนะพี่น้อง ใส่มือแล้วเด้อพี่น้องโอ้
เอาใส่ลงทีเดียวเลยเนาะจังสบาย แล้วเฮามันเดือดค่อยมาปรุงพี่น้อง
เพราะว่าหน่อไม้เฮาต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยบ่ต้องห่วง เรียบร้อย
เดี๋ยวรอสักครู่
เดี๋ยวรอให้เดือด มาพี่น้องเราก็สิมาปรุงกันเลยเนาะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปก่อน โอ้พี่น้องโอ้มีตอนน้ำพี่น้อง นี่ปลาแดกเฮ็ดเองเด้อพี่น้องกระปุกนี่ ตามด้วย น้ำปลาแดกต้มสุกนะพี่น้อง ใส่ซีละลายเนี่ยเพราะว่าหมอบักใหญ่ แกงหน่อไม้ต้อง น้ำนัวๆนะพี่น้องน้ำข้นๆสูตรแม่น้องสิงห์เด้อพี่น้องแม่น้องสิงห์ใส่น้ำตาลเล็กน้อย พี่น้อง โพดโพเลยนี่นะ แกงหลายๆนี่ก็แบ่งพี่แบ่งน้องเด้อพี่น้องบ่ได้กินผู้เดียวได้กินบ่เบิด <laughs> แบ่งคนที่เราเคยแบ่งกันนี่เนาะพี่น้องตามด้วยน้ำข้าวเบื่อข้นๆพี่น้อง เทจวกลงไปเลย ว้าโถแม่น้องสิงตำ ล้างโคกน้ำพี่น้อง แกงแบบบ้านเฮาเลยเนาะพี่น้องแซ่บๆสดร้อนๆ บ่ได้คอยลงคลิปเด้อพี่น้อง เฮาก็สิมาคนอยู่เนาะพี่น้อง คน หม้อเบอร์เท่าไหร่นี่ หม้อเบอร์28เด้อพี่น้อง เหลือแต่ผงนัวเนาะพี่น้องจากนั้นพอดีใส่เรียบร้อยเบิดแล้วแต่ว่าถ้า ยังบ่พอรสชาติยังบ่ได้ดังใจก็เติมใหม่ได้พี่น้อง อู้พี่น้องนะข้นเลยได้นะ เดี๋ยวรอให้เดือดอีกสักพักเนาะพี่น้องก็คือใส่ผักแล้วก็คือเติมผงนัวเดือดอีกรอบแล้วพี่น้องเราก็สิเอาบวบเอาลูกโดดลงเลยเนาะพี่น้อง เพราะว่าบวบนี่เพิ่นเปื่อย เปื่อยหลายก็บ่แซ่บเนาะพี่น้อง คนๆจักหน่อย ใส่ลูกโดดนำพี่น้องป้าโต มาเด้อมาเด้อคือผลพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกล มากินข้าวกับแม่น้องสิงห์เด้อพี่น้องเตรียมของแต่เที่ยงพุ่นเด้อพี่น้องบ่ายโมงแล้วยังบ่ได้กิน กินแล้วแลงเลยเนาะ อากาศก็ร้อนร้อนสดแนวร้อนอีกว่ะ แต่แม่ก็ตามด้วยผงนัวพี่น้องใส่หน่อยแซ่บหน่อยซ้ำหลายแซ่บหลายเนาะ บวบเฮาก็สุกแล้วเนาะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้าย ก็คือใส่ ผักเนาะพี่น้อง สะอม ผักคาบ้านเฮาเนาะผักขะแยง เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้อง แกงหน่อไม้เฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย มามามาพี่น้อง ปิดแก๊สได้เลย มาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันฮ้อนๆสดฮ้อนๆนำกัน ก่อนจะไปหาบส้มหรือกินข้าวกินน้ำก็แม่น้องสิงห์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังแรงใจเนาะพี่น้อง โอ้ยครบรสเลยพี่น้องมีทั้งแมงจีนูน ครบอีหลีมื้อนี้เฮ็ดบดก็มี ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อ ที่เขามาหาบส้มเขามาให้กำลังใจแม่น้องสิงห์กะ ขอบคุณหลายๆเนาะ ที่ยังบ่ลืมกันเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่เขามากะขอบคุณหลายๆสบายดีเนาะพี่น้องสบายดีประจักษ์ทุกคนเด้อ ให้โชคให้มานเด้อมื้อนี้กะ สบายดี